สวัสดีค่ะ ลดา นานาพันธุ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถางว่านรวยไม่เลิกนะคะ เนื่องจากน้องโดนไก่เหยียบจนแบนหมดเลยค่ะ เราก็เลยจะทำการรื้อน้องออกจากกระถางนะคะทุกคน พอเอาน้องออกมาแล้ว เราก็จะแยกน้องนะคะ ส่วนใหญ่ ต้นที่มีหัวอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆ หัวเขาจะคล้ายๆกับหัวหอมเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นต้นที่มีหัวนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่านเนาะ อย่างต้นเนี้ยเขาก็เรียกว่านรวยไม่เลิกนะคะ ใบสีเขียวๆก็จะมีจุดๆๆเต็มใบเลยค่ะ และที่รื้อน้องออกมานี่นะคะ พี่ก็จะแบ่งลงกระถางชำเนาะ พี่ก็จะคัดคัดเขาให้ได้สี่กองค่ะ คือพี่เลือกแล้ว แล้วพี่ก็ดูแล้วว่าเออพี่จะเอาน้องลงกระถางนะคะ แต่ว่าก็ถ้าจะเอาลงกระถางละต้นน่ะ ก็อยากก็กลัวว่าเขาจะแตกพุ่มช้าเนาะ คือพี่อยากได้ต้นหนึ่งแล้วกระถางหนึ่งอ่ะให้เขาแตกพุ่มได้เร็วๆอะค่ะ พี่ก็เลยเลือกที่จะลงกระถางละหลายหัวเนาะ พอเลือกน้องแล้วก็แบ่งออกมาได้เป็นสีกองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะลงกระถางกันเลยค่ะ อ่า อันนี้คือเราก็เติมดินลงในกระถางก่อนนะคะ เติมให้พอประมาณนะคะ แล้วก็แหวกๆตรงกลาง แล้วก็เอาน้องเขาลงไปนะคะ ขยับให้เขาให้เข้าที่เข้าทางค่ะ หลังจากนั้นก็เติมดินลงไปนะคะ เติมดินลงไปให้รอบๆกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ค่อยๆกด เราจะไม่กดแรงมากนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวน้องช้ำเนาะ เพราะว่าจริงๆอ่ะน้องเขาก็ช้ำอยู่แล้วด้วย อ่า กระถางแรกเสร็จแล้วเราก็จะทำกระถางที่สองกันนะคะ ทำวิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ เติมดินลงไปก่อน แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยดิน คือพี่จะไม่กดให้เขาแน่นมากนะคะ คือเขาจะแน่นไปเองด้วยการที่เรารดน้ำ แล้วก็ถ้าเรารดน้ำบ่อยๆอย่างเงี้ย ดินเขาก็จะกระชับเข้ากับหัวเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะ คือเขาจะแน่นของเขาเองโดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเขามากนะคะ การกดแรงๆบางทีก็ทำให้ต้นไม้เราช้ำเนาะ และยิ่งหัวเขาตอนนี้ก็ยังเล็กอยู่อะค่ะ ที่เราแยกออกมาเนี่ยเนาะ เขาก็ยังไม่โตมาก กระถางที่สามแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆชำค่อยๆทำไปค่ะ ว่านรวยไม่เลิกเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ส่วนใหญ่เราก็นิยมปลูกกันด้วยชื่อของเขาอะค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้าน แล้วก็วางไว้เป็นไม้ประดับใบสวยด้วย จริงๆเขามีดอกด้วยนะคะ ดอกช่อเล็กๆสีขาวเนาะ ก็จะดอกเขาถ้าต้นเขาสมบูรณ์อะดอกเขาก็จะโผล่ขึ้นมา เอ่อเดี๋ยวพี่ลงรูปดอกเขาให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นพี่ก็จะรดน้ำเขานะคะ เพื่อให้ดินกับหัวว่านเราอะกระชับติดแน่นกันดีนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เป็นการที่เราลงกระถางใหม่นะคะ การให้ความชื้น การรดน้ำก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เพื่อให้เขาติดได้ดีแล้วก็ดูแลต้นน้องเขาด้วยค่ะ อ่า อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะช้ำหน่อยเพราะว่าโดนไก่เหยียบเนาะ แล้วน้องเขาเต็มกระถางแล้วค่ะ แล้วก็ดินก็ดินเก่าแล้ว ก็เลยเอามาเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูนะ นี่คือวิธีการปลูกว่านรวยไม่เลิกนะคะเพื่อนๆ ได้สี่กระถางเลย สวยไหมคะ และนี่ก็คือช่อดอกของเขานะคะเพื่อนๆ